อินเตอร์ไมอามี่ครับเปิดบ้านต้อนรับเจอกับเวสต์แฮมนะ กันเลยนะ เสียบลามินยามาครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วลามินยามาครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับ นำเวสต์แฮมแล้วนะครับ นี่ครับ จ่ายไปของเดนิเมสซี่ครับ ลามินยามาครับยิงด้วยซ้าย เปเป้ครับไปแล้วคริสเตียโนโรนัลโดกระชากไปครับ แต่บางคริสเตียโนโรนัลโด มาได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดเรียบร้อยครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ สองประตูต่อศูนย์ครับอินเตอร์ไมอามี่ครับ นี่ครับ จ่ายไปเบาไปนะครับแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดเก็บมาได้ครับแล้วซัดเลยนะ นี่ซัด ยิงด้วยขวานะครับนี่ ชนเสาแล้วเข้า ปาเกต้าครับ กลับมาครับ ซูเซ็กครับ นี่ครับโอ้เตอร์สเกนครับปาดออกมาได้นะ เบลลิงแฮมครับ เชลบุสเกต มาทางซ้ายจอเดียลบาร์ครับ ซีครับแย่งมาได้ครับแล้วไปเลยครับเมสซี่ครับ ไปเลยครับ จ่ายไปให้ครับคริสเตียโนโรนัลโดโอ้ยคริสเตียโนโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดไปครับเลีโอเนลเมสซี่ครับยิงเลยครับเรียบร้อยครับ เลีโอเนลเมสซี่ครับโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโด จ่ายไปให้แล้วเมสซี่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเข้าทางซ้าย ของเมสซี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับอินเตอร์ เลยครับนี่ครับ โอเว่นครับ ออกมาแล้วปากีต้าไม่ได้นะ สกัดมาก่อนนะคิมิ นี่ครับ กิน โบเว่นครับไปครับกูดอตครับ โอ้ย กูดูครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ชนเสาแล้วเข้าไปเลยนะครับดูครับกูดูครับนี่โอ้โห ตีไข่แตกได้นะครับเวสต์แฮมครับ ฮาคิมิครับไปแล้ว จ่ายทะลุมาให้กับเมสซี่ เมสซี่ครับยังไงครับเดยองครับโอ้โหเรียบร้อยครับแฟรงกี้เดยอง นี่ครับ นี่ครับเมสซี่ครับ เรียบร้อยครับ ใจกับเดยองครับ สี่ประตูต่อหนึ่งแล้วครับอินเตอร์ไมอามี่ครับ ลามินยามาครับ ของอินเตอร์ไมอามี่นะไปครับลามินยามาครับ ไปแล้วไปครับลามินยามาครับลามินยามาครับไปแล้ว แล้วก็ฮาคิมี่นะครับ ไปฮาคิมี่ ฮาคิมี่ครับกระชากมาแล้วครับให้กับเมสซี่ครับเมสซี่ครับ อ๋อจะให้กับคริสเตียโนครับทุ่มมาจังหวะนี้แล้วก็จบเกมครับอินเตอร์ไมอามี่ครับเอาชนะเวสต์แฮมไปหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โห